ชื่อดังๆ
ฮัลโหล วิไลรัตน์อธิฐานอนุกูลค่ะ
มาสื่อเรื่องอะไร
พี่สาวค่ะ
พี่สาว
ค่ะ
พี่สาวชื่อ
เอี่ยมเฮียงแซ่ซึงค่ะ
ชื่ออะไร
นางเอี่ยมเฮียงแซ่ซึงค่ะ
เอี่ยมเฮียวแซ่จึง
แซ่ซึงค่ะ
แซ่ซึง
ซึงค่ะ
อ้าวท่านเทวดาตายไปแล้วเอี่ยมเฮียว
เอี่ยมเฮียง
เอี่ยวเฮียง
เอี่ยมเฮียง
เอี่ยมเฮียง
ค่ะ
แซ่จึง
แซ่ซึง
แซ่ซึง
ค่ะ
ตายไปตอนอายุแปดสิบห้าปี ตายไปแล้วหกปีตอนนี้อยู่ที่ไหนอย่างไรบ้าง
ชื่อเอี่ยมเฮียงหรือท่านเอ๋ย
เอี่ยมเฮียงเอี่ยมเฮียง
ตายตอนอายุเท่าไหร่นะ
แปดสิบห้าปี
ตายไปกี่ปีแล้วครับ
หกปี
ตายด้วยโรคอะไรเอ่ย
ไตวายเบาหวาน
ทำบุญบ้างไหมเล่าแล
ทำบุญตลอดใส่บาตรทุกวัน แต่ไม่ถือศีลไม่ภาวนาไม่
ทำอาชีพอะไรหนอ
ค้าขายแบบกระเพาะปลา
ขายกระเพาะปลา
ขายก๋วยเตี๋ยวอะไรพวกนี้ค่ะ
เอี่ยมเฮียงเอ๋ย อยู่ไหนเลยหนา ตายไปกี่ปีแล้วครับ
หกปี
เห็นแต่ท้องฟ้าแหละท่านเอ๋ย ท่านยมเอ๋ย เห็นอิ่มเฮียงไหมหนอ อยู่ไหนล่ะพอ ตามหากันหน่อยสิ
ใส่บาตรทุกวัน
ค่ะ
ขอเวลาหน่อยนะท่านเอ๋ย
ได้เลย จิตใจดีเปล่า
ก็ดีเหมือนกัน
เฉยๆ
ก็ดีเหมือนกันค่ะหลวงพ่อ
กลางๆมีอารมณ์บ้างเล็กๆน้อยๆ
ค่ะ ค่ะ
ขอเวลาหน่อยนะท่านหนา
ได้เลย
เอี่ยมเฮียงอยู่ไหนครับ ได้ยินเสียงข้าไหม อยู่ที่ใดเล่าแล เผยท่าแท้หน่อยสินะ ลูกหลานมาเรียกหาครา หลบซ่อนหนาตรงไหนท่านยมแล โอ้ท่านเอ๋ย เห็นท้องฟ้าเลยนั่นแหละหนาเป็นนางฟ้าแหละค่ะ ประดับประดาดอกไม้อยู่นั่นแหละ
สาธุ
เอี่ยมเฮียงไปอยู่บนฟ้า
ค่ะ ดีค่ะ สาธุค่ะ
เห็นดอกไม้แหละท่านเอ๋ยประดับประดาเลยนั่นแหละหนา
เห็นเห็น
ไล่ลำด้วยนั่นแหละคราแต่ไม่นานต้องตกลงมาเป็นมนุษย์แล
ขึ้นไปเสวยสุขชั่วคราว
ใช่แล้วท่านเอ๋ย
ก็เห็น
ในฐานะที่ใส่บาตรทุกวันใช่ไหม
มีบุญบ้างแหละท่านแล จึงได้แท้เป็นนางฟ้านั่นแหละหนาแต่อีกไม่นานหรอกครา
อืม อืม
ต้องลงเกิดมาเป็นมนุษย์แล
อ้าวน้องสาวขอ ช่วยพี่สาวให้มีความสุขจะอยู่ในฐานะอะไรก็ แล้วแต่ จะต้องช่วย ได้กี่วัน
จะทำบุญให้ใช่ไหมท่าน
ถือศีลให้ใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ
ถือให้
ให้อิ่มเฮียงนั้นมีบุญใช่ไหมหนา
เสร็จแล้ว
ได้มาเกิดเป็นมนุษย์ใหม่แหละครับ
อ่าดี
สามสิบวันหนาแหละท่านแล
ไหวไม่ไหว
ไหวค่ะ
เขาเลี้ยงเธอมาเหรอ
ก็ ไม่ ไม่เชิงค่ะ
แค่เป็นพี่กันธรรมดา
ค่ะ
อ้าวถือว่ามีน้ำใจ
ค่ะ ต่อเลยค่ะ
ท่านเอ๋ยชุดขาวหน่อยท่านหนา
ชุดขาว
เพื่อเกิดมานั่นแหละหนอตั้งใจไว้แหละบนนางฟ้าแหละพอแต่เกิดหนอจะเปลี่ยนใจหรือไม่แล เป็นชุดขาวชุดชีนะท่านเอ๋ยนางเอ๋ยปรารณาไว้แหละหนาหากเกิดใหม่จะตั้งปฏิฐานพาให้ตัวข้าเป็นแม่ชีนั่นแหละเอ๋ย
นี่คือความคิดความหวังแต่มาแล้วอาจจะไม่ใช่อีก
ค่ะสาธุค่ะ
ใช่แล้วท่านเอ๋ยจึงเอานำชุดชีเลยนั่นแหละหนาส่งสนองเตือนความจำนั่นแหละครับ
ใช่ อ้าว
เห็น
ชุดชีหนาสองชุดแหละท่านเอ๋ย
ต้องการอะไร ชุดขาวสองชุด
เห็น
พระพุทธรูปหนึ่งองค์นะท่านหนาผ้าไตรหนึ่งชุดด้วยนั่นแหละครับพร้อมกับดอกบัวหนาร้อยดอกเอ๋ย
ไหวไม่ไหว
ไหวค่ะ
ไหว เขาจะเข้าสู่ทางธรรมแล้ว
ดีค่ะสาธุค่ะ
หนังสือสวดมนต์ด้วยท่านแล
ก็เห็น
สังฆทานด้วยแท้นั่นแหละหนาให้ครบชุดด้วยนั่นแหละค่ะอาหารปลาหยุบยานั่นแหละท่านเอ๋ย
เอาอาหารที่เขาชอบกินถวายพระไป
ค่ะ ค่ะ
ปล่อยสัตว์ด้วยท่านเอ๋ยให้มากเลยหน่อยละนะอยากมีบุญมากๆแหละค่ะอยากปล่อยสัตว์หนาสักร้อยกว่าตัว
สังฆทาน ปล่อยอะไร ไหวไม่ไหว
ไหวค่ะ
ไหว
<chuckles>